ครับก็ มีที่หนึ่งที่ รู้สึกดี กับที่นี่นะครับก็มีคือ มีองค์พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีที่เขาถวาย ต่างๆเขาจัดวัดเขาจัดดีมาก ที่สำคัญก็คือ ทำบุญบูชาแลกเหรียญ 20 บาท นะแจกทาน เสร็จแล้วเอาเหรียญนั้นนะ ไปหยอดตามเนี้ยสังฆทานวิหารธรรมทาน ชำระหนี้สงฆ์สร้างพระคณะไฟ อ่านพระพิมพ์หนังสือบูชาครู สมเด็จองค์ปฐม เนี่ยวัดท่าซุงเขาจัดดีมากทำดีมากเลย รู้สึกว่าเขา แล้วก็มีคนที่มาถือศีล กันเยอะมาก ก็โอเคนะครับผมว่า รู้สึกดีมากเลย เดี๋ยวเรา จะไปไหว้ สรีระของ หลวงพ่อฤาษีองค์ดำข้างหน้านะครับ ไปไหว้กัน เมื่อกี้เดินผ่านมาไม่ได้ไหว้ กลับครับกัน
เขากำลังนั่ง ที่ถ่าย
รู้สึกดีนะมากเลยครับ
ครับ
<laughs>